ทุกวันนี้เนี่ยคนจะชอบเหมือนกับธรรมะบันเทิงอ่ะจะใช้ศัพท์ประมาณอย่างเงี้ยว่าธรรมะบันเทิงอิ่มเอมปิติสุขใจเวลาเราฟังธรรมเนี่ยกิ๊กพอเข้าใจนะคะเพราะเราปฏิบัติธรรมเราจะรู้ว่า
ถูก
คำว่าปิติร่าเริงอาถรรพ์ในธรรมแบบเป็นยังไงอันนั้นคือเป็นธรรมะแบบเป็นธรรมะธรรมะซึ่งจะไม่ได้มีความขำอย่างนั้นขำในที่นี้หมายถึงว่านั่งฟังพระเทศน์ไปก็ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีพระอาจจะมีแบบร้องเพลงขึ้นมาหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเราก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะคือท่านก็บอกว่าท่านแสดงธรรมอ่ะมันมีความเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมอย่างไรคะอาจารย์คะ
คืออย่างนี้ครับเนื่องจากผู้ฟังธรรมมีหลายระดับเนาะ
ค่ะ
เขาก็นึกว่าคำพูดของพระภิกษุออกมาทุกคำคือพระธรรมแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยคำพูดของพระภิกษุทุกคำไม่จำเป็นต้องเป็นพระธรรมถ้าไม่ได้ยกพุทธพจน์ของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วจะใช้คำว่าพระธรรมเพื่อเกิดความขำตลกไม่ได้แต่คุณคิดพูดถูกคือมีปิติร่าเริงสมนัตในพระธรรมได้เพราะฉะนั้นมันเป็นคนละประเด็นสรุปด้วยความว่าพระภิกษุใดที่ทำให้บุคคลขำรื่นเริงบันเทิงใจอันนั้นไม่ใช่พระธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้านั่นแหละเป็นตัวทำลายศาสนาเขาเรียกพระสัทธรรมปฏิรูปครับ
อืมค่ะ อืม
เป็นพระสัทธรรมปฏิรูปทำให้สิ่งที่เป็นจริงในพุทธศาสนาถูกเคลื่อนไปกลายเป็นธรรมขององค์นั้นองค์นี้แล้วโยนคำพูดองค์นั้นไปกลับมาว่าเป็นพระธรรมของพระพุทธเจ้า สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคุณกิ๊กก็คือเอาธรรมะของพระพุทธเจ้ามาปรับเปลี่ยนและออกหน้าออกตาออกชื่อว่าเป็นธรรมะของเรา นี่แหละถือกล่าวไว้ในพระวินัยว่าเป็นหนึ่งในมหาโจรนำธรรมของพระเจ้าแล้วมาเป็นธรรมของเรา เอาธรรมพระเจ้าเป็นธรรมของเรายังไม่น่ากลัวกับการที่พูดธรรมและโยนว่าเป็นของพระพุทธเจ้าอันนั้นน่ากลัวกว่า
อย่างนี้ก็เข้าอัตตาธิปไตยสิ
อืม
ใช่เขาถือว่าเขาพูดแล้วคือโยนให้พุทธเจ้าว่าผู้องค์ตรัสทั้งๆที่ไม่ใช่เป็นคำพูดของเขา
อาจารย์
ในสิ่งที่น่ากลัวตอนนี้คือเอาธรรมพุทธเจ้ามากลายเป็นเราเป็นเจ้าของธรรมออกหน้าออกตาออกชื่อเซ็นชื่อออกอะไรนี้เราไม่ได้พูดกระทบใครนะว่าเป็นธรรมของสั่งสอนอย่างนี้ธรรมะของพระเจ้ากลายเป็นธรรมะขององค์นั้นองค์นี้ไปซะแล้วหรือธรรมะของเจ้าเจ้าของธรรมคือพระพุทธเจ้าไม่ได้เป็นของใครการที่เอาคำพูดตัวเองแล้วบอกไปธรรมะพุทธเจ้านั้นไม่ถูกอันนี้อันตรายกว่าตรงที่ว่าทำให้พระสัทธรรมปฏิรูปปฏิรูปก็คือทำให้เปลี่ยนแปลงแปรปรวนไปซึ่งข้อนี้มีหนึ่งข้อเดี๋ยวคงต้องหยิบยกมาเป็นประเด็นว่าพระสัทธรรมปฏิรูปอย่างไรพระองค์ตรัสกับพระกัสสปะอย่างไร ว่าทำให้การที่ปริยัติศาสนาเสื่อมได้อย่างไร
อืม อืม
ที่เรื่องเกี่ยวกับศาสนาเสื่อมอะทำให้คิดถึงคำว่าอันตรธานห้าเกี่ยวกับเรื่องศาสนาเสื่อมแล้วเนี่ยพี่สอนหนังสือเด็กจะชอบมาถามคำถามว่า อาจารย์จริงหรือเปล่าที่เขาบอกว่าพระพุทธศาสนาเนี่ยจะมีอายุ 5,000 ปี
อันนี้น่าสนใจมาก
โอ้น่า
ของจริงอยู่นี่
ใช่ไหมอาจารย์
สนใจแหม
ของจริงอยู่นี่
แล้วกิ๊กรู้สึกว่าตอนนี้ค่ะจากที่เราเสพข่าวต่างๆรู้สึกว่าที่เขาบอกว่ากลียุคกลียุคเนี่ยมันใช่ยุคนี้ไหมกลียุค
ฮะ อาจารย์เดี๋ยวก่อนกลียุคนี่มันอยู่ในพราหมณ์ฮินดูป่ะ
ใช่กลียุค
กลียุคอ่ะ
ก็ยุคแห่งเสื่อมได้
เดี๋ยวให้อาจารย์อธิบายด้วยเลยนะคะ
ค่ะ
นะ
ค่ะ
ดีครับขอบคุณนะครับในคำถามในอันตรธาน5เนี่ยเคยถวายความรู้ของพระปริญญาโทหยิบยกเรื่องนี้เป็นงานวิจัยเนาะก็เลยขออนุญาตพระคุณเจ้านำมาเผยแพร่ด้วยว่า มีการกล่าวไว้ครับท่านอาจารย์ใน พระไตรปิฎกฉบับมมร เล่มที่32ในอังคุตตรนิกายเอกนิบาตอรรถกถามีนามว่ามโนรัฐปุรณีอรรถกถานะ
ค่ะ
ได้เขียนอันตรธานตัวที่หนึ่งเลยอาจารย์สิ่งที่จะหายไปก่อนก็คือพระริยบุคคล4จำพวกก็คือเขาพูดมีสองภาษาเรียกปฏิเวทะก็ได้ได้แก่มรรคผลนิพพานหรือในพระไตรปิฎกเล่มนี้ท่านเรียกอธิคมอันตรธานอธิคมก็คือพระนิพพานเนาะ
อืม
ได้กล่าวไว้ว่าอันนี้ขอบอกกันว่าเป็นสำนวนอรรถกถานะเดี๋ยวสำนวนพระเจ้าเราจะมาพูดอีกทีหนึ่งจะได้ไม่ต้องมาขัดแย้งกันในโซเชียลนะ
ค่ะ
บอกพระเจ้าไม่เคยตัด 5,000 ปีก็บอกแล้วไม่เคยตัดแต่นี่อรรถกถาก็คืออรรถกถาเดี๋ยวพระเจ้าเป็นยังไงเรามาพูดกันท่านอาถาได้กล่าวว่าอธิคมตานทานได้แก่โลกุตตรธรรม9มรรค4ผล4แล้วก็ขอนำอีกหนึ่งเล่มอรรถกถาท่านเดียวกันเลยมโนรัฐปุรณีเช่นเดียวกันแต่อยู่ในเล่มที่37ในอังคุตตรนิกายในสัตตกนิบาต ได้แยกออกมาเป็น 5,000 ปีนะ
ค่ะ
1,000 แรก 2,000 3,000 4,000 5,000 ตอนสมัยที่พระนางประชาบดีโคตมีจะเข้ามาบวชพระองค์ไม่อนุญาตเนาะ
ค่ะ
จนกระทั่งพระอานนท์ได้ทูลขอพระผู้มีพระเจ้าทรงตรัสว่าดูก่อนอานนท์มาตุคามหรือสตรีเพศบวชในธรรมวินัยเราจะทำให้ศาสนาลดลงกึ่งหนึ่งกึ่งหนึ่งไม่ใช่ว่า 5,000 หรือ 2,500 นะหมายความว่าพันแรกปกติได้พันแรก 1,000 2,000 3,000 4,000 5,000 พันแรกจะเหลือ500พระผู้มีพระเจ้าเลยทรงตรัสว่าถ้าพระนางประชาบดีโคตมีจะบวชจะต้องบวชแบบครุธรรมปฏิฆานุอุปสัมปทา8อย่าง
คือ
คือ1เช่นจะต้องบวชเป็นสิกขามนา2ปีถือศีล6เนาะ2จะต้องห้ามว่าร้ายพระภิกษุใดๆทั้งสิ้นห้ามกล่าวร้ายห้ามว่าร้ายเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็มีประเด็นแล้วล่ะว่าใครก็ตามไม่ควรไปคอมเมนต์พระภิกษุ
อือหือ
โดยเฉพาะสตรีเพศไม่ควรคอมเมนต์เพราะว่าพระองค์บอกว่าห้ามขนาดภิกษุณีพระองค์ยังไม่ได้เลย ซึ่งบางรายการผมก็เห็นนะคอมเมนต์แต่พระ
อืม
คอมเมนต์ทำไมไม่ต้องคอมเมนต์เป็นหน้าที่เถรวาทดูแลท่านจะสอนอะไรสอนเถอะไม่ได้มีหน้าที่มาตีพระตีพระตีพระพระดีก็มีเนาะ
ค่ะ
คราวนี้ พระเจ้าตรัส พระอานนท์ก็ไปบอกพระนางบอกว่ารับได้เลยพอรับได้ป๊บพระองค์ก็บวชให้นางเป็นคนแรกเนาะหลังจากบวชรับครุธรรมปฏิเข้าหนุปสัมปทาแล้วเมื่อนั้น นางก็บรรลุเป็นพระอรหันต์องค์หนึ่ง คราวนี้ การที่ศาสนาลดกึ่งหนึ่ง เป็นคำของอรรถกถาขยายความละ ท่านแบ่งเป็น5ระดับ5พันแรก 1,200 1,300 1,400 1,500เนาะ พันแรกหมดไปแล้วถูกปะ
ค่ะ
ตอนนี้อยู่ในพันที่3เพราะอยู่ในระหว่างปีพ.ศ. 2564 นะ
ค่ะ
พันแรกในเล่มนี้กล่าวว่าจริงๆมีพระอรหันต์2อย่างนะได้แก่พระอรหันต์ที่อาศัยสมถะจนเป็นพระอรหันต์ท่านเรียกว่าสมถยานิก กับพระอรหันต์ที่เป็นวิปัสสนาล้วนๆเลยนะครับวิปัสสนาญาณิก
ค่ะ
นะ ในวิปัสสนาญาณิกไม่ได้ฤทธิ์ไม่มีฤทธิ์ไม่มีอะไรแต่ก็เป็นพระอรหันต์แต่เป็นพระอรหันต์ที่เจริญสมถะมาก่อน ก็จะมีฤทธิ์มี3ประเภทด้วยกันมีพระอรหันต์ประเภทปฏิสัมภิทา4นะมีอัฏฐธรรมนิรุตติปฏิภาณไหวพริบเก่งมากภาษาพูดง่ายๆว่าสัตว์คุยกันยังรู้เลยว่าคุยอะไรเนาะอะไรอย่างเงี้ยคือนี้ธรรมะก็รู้ภาษาก็รู้ทั้งหมดแล้วก็พระอรหันต์อีกหนึ่งประเภทเป็นพระอรหันต์ที่ประเภทได้อภิญญา6อย่าง
อือหือ ค่ะ
และเป็นพระอรหันต์ประเภทที่ได้วิชา3
แต่คนที่เป็นพระอรหันต์ที่เป็นปฏิสัมภิทานี้ได้หมดเลยได้วิชาสามด้วยได้อภิญญาหกด้วย
ใช่แต่ถือว่าคุณกิ๊กถามถูกมากเลย พระอรหันต์ในพันปีแรกจะมี3ประเภทนี้ พันปีแรกหรือ3หมดเลย
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ว่าปฏิสัมภิทาแล้วมีทั้งสองอย่างนี้รวมอยู่
ไม่แยกกัน
อ๋อแยกกันเหรอคะอุ้ยงั้นต้องให้อาจารย์อธิบายรายละเอียดอะว่าแต่ละอย่างมีฤทธิ์ต่างกันยังไงอะ
จ้ะ ถูกต้อง อย่างปฏิสัมภิทานเนาะอย่างพระสีติสาวก80องค์ส่วนใหญ่บรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วก็จะมีปฏิสัมภิทา
ค่ะ
เช่นมีอัตถปฏิสัมภิทารู้อัตถของพระพุทธเจ้าเนาะรู้ธรรมะของพระเจ้าแยกแยะธรรมได้หมดนะครับแล้วนิรุตติก็คือภาษาทุกอย่างรู้ได้หมด
รู้อะ
จะเทศกับใครพระองค์สามารถเทศได้หมด
เหมือนรู้วาระจิตเขาอะ
รู้ว่าใช่แล้วก็สุดท้ายคือปฏิภาณไหวพริบในการที่จะรู้อันนี้คือพระอรหันต์ประเภทหนึ่งดีที่สุด
ค่ะ ค่ะ ดีที่สุดค่ะ
อันที่สองรองลงมาก็คือพระอรหันต์ที่ได้วิชา6อิทธิวิทะแปลงกายเป็นร้อยเป็นพันอย่างจุลปันถกที่แปลงเป็นพันคนอะไรอย่างเงี้ยอิทธิวิทะอภิญญาทิพจักษุเห็นการไกลทิพโสตะมีหูทิพเจโตปริยติญาณสามารถรู้วาระจิตได้การรู้วาระจิตรู้ได้ล่วงหน้าแค่
อ๋อนั่นคือวิชา
อดีต7วันอนาคต7วันนะ
อ๋อ
แต่ปุเพนิวาสานุสติญาณรู้อนาคตชาติอันยาวไกล
ซึ่งอันนี้มีพระพุทธเจ้าที่
พระเจ้าที่เรา
รู้ได้แล้วพระอรหันต์รูปอื่นมีที่รู้แบบนี้ไหมคะ
ถ้า ท่านสามารถรู้ได้แต่ว่ารู้ได้ไกลขนาดไหนเนาะ
ค่ะ
เช่นเดียรถีเขาก็รู้นะแต่เขารู้ได้40 กัป
อ
อืย่างปกติสาวกที่ไม่ได้เป็นเอตทัศนะใดๆนะครับก็รู้ได้
ม
1,000 กัป ถ้าสีติมหาสาวกโอ้โหรู้ได้แสนกัปแต่ถ้าเป็นอัครสาวกรู้ได้1อสงไขยบวกเศษแสนกัปถ้าเป็นพระปัจเจกก็รู้2อสงไขยเศษแต่ผู้เจ้ารู้แบบไม่อั้นรู้ได้หมดรู้ได้ทุกคน
อาจารย์ขาบุพเพนี่ไม่ใช่รู้แต่เรื่องอดีตใช่ไหมอนาคตด้วย
อดีต อย่างเดียว
อ๋ออดีตอย่างเดียว
ส่วนจุตูปปาตญาณเนี่ยรู้การเกิดและการตายติดต่อกันว่าตายจากชาตินี้มาเกิดชาตินี้ตายจากชาตินี้เป็นอะไรตายมาเกิดมาชาตินี้เป็นอะไร จุติคือตายอุบัติคือเกิดใหม่ จุตินะจุตูปปาตญาณ และสิ่งสุดท้ายคือการทำลายอาสวะหมดสิ้นคืออวิชชาคืออาสวัคยญาณ
อืม
นี่คืออภิญญา6ส่วนวิชา3มันก็ซ้อนกันปุพเพนิวาสาจุตูปปญาณและอาสวัคยญาณก็ซ้อนกันอยู่ในนั้น สิ่งที่ในพันปีแรกมีพระอรหันต์ทั้ง3เนี่ยหายไปก่อนก็คือปฏิสัมภิทา
อืม ปฏิสัมภิทาหายก่อน
2หายไปต่อมาคืออภิญญา6และสุดท้ายคือวิชา3ใน 1,000 แรกเพราะฉะนั้นตอน 1,002 มีพระอรหันต์ที่เป็นสุขวิปัสสโกวิปัสสนาล้วนๆแสดงฤทธิ์ไม่ได้ตอนนี้ก็หมดแล้วถูกไหมแสดงว่าปัจจุบันนี้พระอรหันต์ที่เป็น original ป้ายแดงไม่มีแล้ว
ค่ะ
อย่างฆราวาสอย่างเราถ้าปฏิบัติอย่างสูงสุดคือพันที่3มีพระนาคามีเท่านั้น
คือถ้าเราไม่ได้บรรลุธรรมอะไรมาเลยเราจะปฏิบัติจนเอาบรรลุเนี่ยตามที่อรรถกถาจารย์ได้กล่าวเอาไว้เนี่ยตอนนี้มันคือพันปีที่3เราจะเป็นได้อย่างมากที่สุดคือพระอนาคามีเท่านั้น
ถูกต้องเก่งมากแต่คุณกิ๊กถ้าสมมติว่าเป็นพระโสดาแล้วมันมาเกิดใหม่คือเคยได้ไปแล้วองค์นี้เป็นพระอรหันต์ได้
ในยุคนี้นะคะในยุคพันปีที่ 3นี้
เป็นอรหันต์ได้ไม่เราต้องแยกนะว่าพระอรหันต์มีแต่สำหรับคนแตะโสดาบันมาแล้ว
แล้วมา
ส่วนใหญ่ไปอยู่สวรรค์หมดแล้ว
ค่ะ
งั้นพระอรหันต์บนสวรรค์เนี่ยมีไม่อั้นมีได้ตลอดคือคนสวรรค์อย่างเห็นไหมล่ะท่านอนาถาอะไรแตะโสดาบันอย่างเงี้ยพยากรณ์ได้เลยว่าต้องเป็นพระอรหันต์แน่นอน
แต่ว่าขึ้นไปอาจจะไปบรรลุอยู่ข้างบน
ถูกต้องใช่คราวนี้
ค่ะ
ตอนนี้พันที่3นะจะเหลือพระนาคามี พันที่4เหลือพระสกทาคามีพันที่5ตั้งแต่ปีพ.ศ. 4001 จนถึงพ.ศ. 5000เหลือโสดาบัน แสดงว่า5รอบมีโสดาบันตลอดเลย
ค่ะ
จนกระทั่งปี 5,000 โสดาบันจบก็เท่าว่า 5,000 ไม่มีพระอริยบุคคลใดๆ
ตั้งแต่โสดาบันสกทา
มาเริ่มเป็นป้ายแดงเนี่ย
พูดง่ายๆ
เนี่ยมันไม่
ไม่มี
ว่าป้ายแดงใหม่เอี่ยมอย่างเรา
ได้
ไม่มี
บอกว่าอย่าหาทำอย่างเราทุกวันนี้นะข้าพเจ้าหวังอย่างเดียวว่าชาติหน้าเราจะปิดอบายได้อย่างไรเนี่ยคือสิ่งข้าพเจ้าหวังถ้าการปฏิบัติไม่มีถามว่าพระอริยะจะมีไหม
ไม่มีค่ะ
งั้นอันตรธานตัวที่สองคือปฏิปติอันตรธาน